อ่าสวัสดีครับ มาพบกับ แมทชิงบัดดี้ไฟท์ โอเวอร์ไดรฟ์ ครับของร้านของร้านประจำ ไอ้ของร้านการ์ตูนพี่พงศ์ประจำวันเสาร์ที่ สิบ พฤษภานะของแท้ต้องนึกวันไม่ค่อยจะออก อ่ะวันนี้อะไรมาชิงกันนะครับ มาดูกันดีกว่า นี่ การกลับมาของปันปัน เอาอะไรมาเล่นครับวันนี้
เคออสครับ
เคออสเจ้าเดิม ใช่ป่ะเขาแล้วเขาแล้วตอนชิงเคออสป่ะ
ก็เคออสหมด
อ่า
มี deck meta deck เดียว
คนละเคออส พบกับ
สวัสดีครับ
โจวันนี่
สวัสดีครับ
โจวันนี่วันนี้เล่นอะไรครับ
เหมือนเดิมครับโจน
โอ้แบ็คโจนโว้ ดูดิว่าใครเออเคออสมีมีล็อตเวอร์ป่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีนะ แล้วฝั่งนี้มีไบโอแลบป่ะ X X แปด X แปดโอเค
เอ็กเซส
X แปด ก็นี่ไง X แปดอ๋อมันต้องต้องเอาเสียง
ครับผม
เสียงต่อกันใช่ไหม
อยากอยากรู้ไหม
นะ
อยากรู้ไหม
เริ่มร้อนด้วยเริ่มร้อนด้วย
อะไรเราไม่ดี
อากาศร้อนเกิน
อ๋อ
อากาศร้อนทำให้เรา
หัวร้อน
ไม่เปลี่ยน
อะไรนะ
อืม
โอได้
อ๋อโอเค
ดาบ นี่เบิกนะ
เมื่อกี้มดมันเดินมดเดินพี่เกือบแล้ว
อือฮึ
<laughs>
อืม นี่ เอาไปนี้ขึ้นมือ
บริการ
บริการได้ดี
บริการจิ้มเลือด ส่วนส่วน เอ พี เขาจิ้มเอง เดี๋ยวนะเมื่อกี้จิ้ม เอ พี ผิดป่ะ
ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่เดิน
เออเอา เอ พี เอาจิ้ม เอ พี อ่ะ
อืม
อ่ะไปนี้ ชัดจั่ว
อืม
อืม Attack Phase
อืม
สี่ขี้ อโรรา ทำลายตัวนี้ อืม
อืม แกนกาเดต
อืม อืม อืมผ่านเลย
พีสิบสอง
เปิดหก อืมชื่อซ้ำได้ เปิดสาม
โอเค
มาหลอกคิวจัว มาดิคอ ขึ้นเด็ก เปิดสี่
แต่งตัวนิดหน่อย วิ่งนกย่าง
ชาร์จสองคิวสองจุดสอง จุดหนึ่ง
อือหือ วุ้นวุ้น
จัวสอง
อืมเราแป๊บเดียว เอพีครับ
ขึ้นเทค
เอ พี จะเกลี้ยงนะ
มือ
อ่ามีสี่ใบ
เคาน์เตอร์ สับมือให้หน่อย
สับมา
ใต้กล่อง ไอแท็ก
โอเค
อันนี้ตีข้ามกลางมอนเตอร์คนได้
อือฮึ
ตีสองทีเมื่อตีจวนหนึ่ง
ตีสองทีไม่ตีเจ็ด อ่าละ เจนเกตทำมาตัวนี้
อืม
อืม อืม อือฮึ
อืมขึ้นอันนี้ต่อ จวนหนึ่ง ใต้กล่องหนึ่งใบ
นี่นะ
อืม
ทิ้งมือ
โอเค ลุกอ้าตีคนอยู่สองที
อื้อหือ
มาตีข้ามมัน
อืม เมื่อตีข้ามมอน
อืมมาตีข้ามมันอีกฝั่ง
อันนี้คือเข้าเลือด
อืม ตีข้ามมันต่อมาตีจวนหนึ่ง
อ่า อ่ะ
อืมโอเคต่อเลยต่อเลย
ชาร์จฮิวจั่ว
ลุก ตีต่อ เมื่อตีจั่ว
อือฮึสองขีดเนาะ
อืม หมื่นห้า นี่มันบวกหมื่นทางเทิร์น
หมื่นห้า
อืมหมื่นห้าตีเอาละ
เอาละ
อืมเกียร์ก่อน
กันนะฮะเคาน์เตอร์
โอเค
เข้าแล้วละ
อืม เป้าเกียร์ก่อนอยู่โอเคลุก
อืม
เอาละ
หืม
ฟันนอน ผ่านเลย
โอเค
เรียพีก่อนเดี๋ยวขอทิ้งมือก่อน ขาดเกินไป
อ่ะ
อืม
นี่ อัปเกรด
มือ
มันมีสาม
ขอดูดุมก่อน ห้ามลายซ้ำยกเลิกเวท
โอเค
โอ้โหหลุมตัด
อ่านไปนี้
เจ็บไรก่อนแล้วก็ เอ พี เคาน์เตอร์สติล มีมือมือมือกี่ใบใบหนึ่ง
มันมีสองใบ
สองใบ ใบนี้กับใต้กอง ต่อเลย
โอ้โดนสเตลนะ
อืม อือฮึ เอาอันนี้หนึ่งใบ
อืม อ๋อผ่านไปแล้ว ฝั่งนู้นมิดเพย์แต่ผมลืมบอกเองอะ อืมโอเค
อืมฮึ นี่ สกิลดาบ เฮ้ย อืมอันนี้ แคทเกียร์
อืม
จุดสี่ อือฮึทิ้งมือ อ่านี่
ทางร้านถามครับ เกมอะไรเนี่ยบันบัดดี้ไฟครับ ที ยู พี ศูนย์สี่ได้ไหมครับไม่ได้ครับถึงหมดแล้วหมดแล้วครับหมดจากโลกครับไม่เหลือแล้วครับต้องรอบริษัทพิมพ์ใหม่ซึ่ง
อือฮึ
ไม่น่าจะพิมพ์ชุดนี้ออกมาแล้วจะพิมพ์ในรูปแบบอื่นก็คือ พิมพ์รวมพิมพ์รามอยู่รวมกันอยู่แล้วก็
อืม attack phase
แล้วก็
ให้แกงกระเด็ด
แบบใหม่ล่าสุดมารวมกัน
ตี มันตียิงหนึ่ง
ก็เป็นตัวรีพินนะครับ
ยัดโซหนึ่ง
อย่าเป่า
โอเค
ขึ้นนี่คิวจัว ตายจัว
อ่ะนี่ตีสกิลเดิม
ที่กลางอยู่ ลดสองทั้งเทิร์น
โอเค อืม อันนี้ลิงก์ มีรอบสามนะ
อืมรวมด้วย เลิก
โอเค
อ่าจวน มีคาอยู่ จังเกียร์ทิ้งมือหนึ่ง อืมคิดสักครู่นะ ตาเฟดถูกทิ้งชาจั่ว
อือฮึ บัตเฟสนะอ่าบัต โอคิว ใจหนึ่งเลือด ทิ้งมือหนึ่ง ได้แอทแทกเฟสอีกรอบแล้วทุกตัวคีย์บวกหนึ่ง
อืม อืม
นี่ตี ลิงสามตัว โอเค
จั่วหนึ่ง
โอเค
จันเกต ทิ้งมือหนึ่ง
เบเบ
ตาเฟดเหมือนเดิม
พี่เปิดเพลงเหรอเปิดไม่ได้ตอนนี้พี่อัด
โอเค
ตัวที่บวกหนึ่งอ๋อ
ยูทูบต้อง
อ่าสกิลตัวนี้
ห้ามข้อหลุม
อ๋อ
อืม
ไอชั่นไปแล้ว
โอเค
เราเราเมื่อกี้ผมก็ลืมเตือนด้วยผมลืมบอกอย่างเงี้ยไม่ผิดผมเอง
อืมเอาผ่านเลย
อืม
ของการ์ด
เธอจบ ใช้อยู่จบ เปรียบกับ ไปเกียร์สองใบ จดสอง
ไบโอแลบอราทอรี่ เลียน
เปิดไม่ได้นะครับ พี่โดนแบนนะครับ
หลุมเล็งไว้ใต้กองสามใบ
อืม
เข้าไปในเปิดสาม
อ่าโอเคส
เปิดสี่
โอเค
สติล สับมือหน่อย มีกี่ใบสองใบ
อืม มีสามใบ
มีสามโอเค
นะ
อืม
จุด
ฉันเลือกนาย
จุดสามอะไรวะ
เอาเลย
ไม่ได้นะครับย้ำ
ทิ้งมือหนึ่ง
ยูทูบพี่โดนลิขสิทธิ์นะครับแมทชิ่งไม่โดนลิขสิทธิ์
แล้วก็คู่แข่งนำตอบหนึ่งใบไว้ใต้แฟก
อืม
คิดก่อนนะ อืม อืมทิ้ง คนนี้
อืม
ไว้นี่นะครับ
สกิล
ไปโอแลบ
มือหนึ่งใบกับใต้กอง เลือกหนึ่งใบห้ามอยู่ในสนาม โอเคก่อน
เกียร์คอตนะ
อืม ไม่คงอยู่ในสนามก็คือลงดอกนั่นแหละใช่ใช่
ใช้ skill ก่อนได้ไหม
อ่าได้แต่ว่ามันก็ห้ามคอจากหลุมอะ
อ๋อ
อื้อหือ
โอเค
แอคแท็กเลย
โอเค
มีกระหังดัก
ทำอะไรเปล่า
ดักไว้
เอาเลย
ตีกลางเมื่อตีเชนหนึ่งจิ้มคนนี้ใบเทค แล้วก็นำมันไว้ใต้แฟก
โอ้
ก็คือโซหายเอามันไว้ใต้แฟกใต้แฟก
ได้แฟกนะ
เอาแต่แฟกแต่แฟก
โอ้โห
ลุก
ที่สร้างเอาไว้ ไปเรียบเลย
สามกลางเมื่อตีเหมือนเดิมจิ้มแล้วไว้ใต้กล่องเอ้ยไว้ใต้แฟก
โอ้โห โดน
มีดับเบิลบวกอันนี้รอบรอบท้ายละสามเลย
สามขีด
สองกลาง
เออ
สองกลาง
อืม
เขียมครับ
นะ
อื้อหือ เตะเตะอย่างโหดเลยฮะ ยินดีด้วยนะครับกับผู้ชนะนะครับนี่ ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย อ่า
ไปจบคลิปแล้วบ๊ายบายอย่าพึ่ง
เดี๋ยวยังยังเดี๋ยวขายของทิ้งท้ายหน่อยแล้ว อ้าวขายของข้ามข้ามจักรวาลนิดนึงครับบรรยากาศนะ ดี ที สี่ศูนย์ห้า ออกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีพวกแยกวงแยกใบอยู่นะครับ
อืม
ก็กดซื้อได้ ที่ใต้คลิปนะครับ ส่วนบัดดี้นะครับเปิด pre-order ยัน เดือน มิถุนายนนะครับเป็นของ เอ็น ดี นะครับ ที ดี เอ็น ที ดี ศูนย์ห้า เอ็น ที ดี ศูนย์หกนะครับใครสนใจก็ pre-order กันได้นะครับ วันนี้ไปละขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับบ๊ายบาย
ไปครับบายครับ